สวัสดีครับยินดีครับมาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวปุ้นครับผมเดี๋ยวปรุงกันปรุงรสได้แม่ มักเท่าใดใส่เอาเท่านั้น
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิแซ่บข้าวปุ้น
ปุ้น น้ำยา ป่นบ่
น้ำยากะทินะจ๊ะ บักลามากหมวดบ่
เหมือด ผมเอาก่อนนะเฮ้ยอันนี้แม่จะเอานี่
ไม่เอานี่ก็ได้เนี่ย
นี่ เดี๋ยวเอาน้ำยาใส่กัน กินง่ายๆ
กินง่ายๆกินง่ายๆ โอ้นกกระว่ามันฮ้อง
เอามาพี่ใส่ให้ โอ้ใส่ฮอตกระส่ายน้ำ
โอ้ยมันหอม
เพราะว่า เอาพริกน้ำ
เอาละแม่จะกินกับเอาดอก
นี่ กินกับกินแก้ม มาครับผม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวปุ้นนะ
กินกับปุ้น
ฮ้อนๆจังซี่โอ้ย
แสบๆเลยปะเต้
ฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
กินแล้วได้ครับผมมาอุ้ยเข่าตานาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินก่อนแม่ซิ่งกินก่อน
อืมกินรส อืม
แหวงแหวง
กัดลิ้น
ผักอีตูนี่งามงาม
อืม ผู้ใดเฮ็ดเนาะคือแสบแท้เนาะ
ขนาดนั้น ผู้ใดบุ
เพิ่นแต่ผงชูรสเฮาละหาเบิดเนาะ
บ่ได้ใส่เด้อ
อืม
ใส่
ตัวบ่ตัวบ่
แม่บังนกห้อง ผักสลัดแพงมาได้ลูกเด้อ
หืม
แพงละ ผักนะ
อืม
อันอยู่ในโฟมบ่ทันขายเลย
มันใหญ่บ่หั่นบ่
ยังบ่ทันมันฮ้อน
เอามาใส่ข้างงามเถอะ
ผักตัววะ
งาม
เพิ่นปลูกขายโดยเฉพาะเลยนี่ลูก
บ่
บ่คือปลูก
ไปซื้อเพิ่นมาบ่
แม่นบ่เคยอยู่นำโพนเฮาเด้
อืม อืม
หวานผักอ่ะ
ลูกโดดลูกโดด บ่เผ็ดให้มันรู้ไปกัดใส่ปานนี้ ผักใส่รส อืมเผ็ดอีหลีกินใส่ผักอีตู มันก็แซ่บ
อิหยังสิแน่นอนสำหรับพริกกับเกลือลูก
เป็นหยังคือว่าซั่น
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มโลดแหล้ว
แม่นบ่ หืม
มากินข้าวปุ้นพี่น้องมากินข้าวปุ้นข้าวปุ้นหรือขนมเส้น
หืมน้ำยากะทิบ่
แม่นเฮาก็คั้นกะทิแล้วเฮาก็ไปตั้งไฟไว้มันขึ้นหนาแล้วเฮาก็เอาปลาลงปลาป่นน่ะปลานั่นน่ะ
นี่มาตัวเห็นออกอยู่กระป๋องหันมา
อืมวิธีทำอืมแม่บ่กินดอกพริกลูกย้านแล้ว
เป็นยัง
ย้านย้านย้าน
โอ้นี่
กินกับส้มไข่แน่ติ
อยากกินส้มบ่
<laughs> อยากกินส้มก็บ่บอก
เห็นบ่เพียงสิอยากกินมันบ่
อืม
อืมอืมเผ็ดอีหลีบ่พริกอันนี้เผ็ดแต่ว่าพริกจินดานะบ่บ่ค่อยเผ็ดปานใดมันออกส้มๆ
แม่นบักพริกหน่วยลงกับมันเผ็ดคันบักพริกหน่วยอั่นแดงๆบ่เผ็ดหลายฮ้อนๆจั่งซี้พาแม่ไปเข้าเตาอบจ้ะลูก
อืมไปด้วยเดี๋ยวสิติดต่อให้แต่ผมบ่ไปนำดอกฮ้อนโพด
แอร์สิบ่ไหลซะๆออกบ่
ว่าครับ
เนี่ยเข้าไปปุ๊บเดียวน้ำเหงื่อไหลไคย้อยเป็นแอร์
รู้จักบ่คำว่าแอร์แปลว่าหยัง
รู้จัก
แปลว่าหยัง
อสระแอ
บ่แม่นนี่ผมทางหน้ามาบ่ได้เอากระดาษมาเนาะแอร์แปลว่าอากาศ
อืมอากาศแปลว่าหยัง
เอ้าแอร์ภาษาอังกฤษนะ
บ่เอาไหมลูกเอาอีกไหม
อืมกินผักมาแล้วมันแซ่บโพดน้ำข้าวปุ้นแม่ผมจะไปกินมื้อหน้า
กินข้าวปุ้นต้องผักหลายๆมันค่อยแซ่บ
นั่น ผักดองเนาะ มาใส่บ่มีดอก
แม่บ่กล้ามาใส่
มันฮ้อนโพดบ่
มันร้อนโพด
แนวมีบ่ถามหาดอกว่างอยู่ข้างหน้า ถามหาแต่แนวบ่มีพุ่น
มึงมาถามหาบักพริก
อืม มันมีอยู่แล้วเด้ลองบ่เอามาวางมึงดู
คือบ่เอาพริกมาติ
เหรอ ดีแล้ว
เพิ่นสิถามว่าตาไปไสอีกล่ะน้อ <laughs>
แล้วนอนตื่นแล้วบ่
ตาเราบ่กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
ฮ้อนหลาย อืม คือบ่พี่เข้าไป กินผักบ่เซาเลย คือหยวมแท้ห้างนี่จนเบิดละ
เอ้าแม่แขวบ่หลายคือบักหลาเนาะ
แม่นบ่
แม่น หลาแขวหลายเนาะ
มันฝาดสลามได้เด้ แขวลาย
ปลาสลามมีแขวหลายว่ะ
อืม มื้อนี้บ่ได้มากินข้าวปุ้นนะครับมากินผัก ผักสิเบิดละ
แต่กี้แม่บ่เคยกินข้าวปุ้นอันผักหลายๆเทื่อเดะลูก
บ่
เพิ่นเพิ่นเอามาขายนำงานนั่นน่ะ
ไปยัง
ไม่เคยกินตั้งแต่เอาใส่น้ำกินจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
บัดนี้เพิ่นยกออกมามีเบิดทุกอย่างเอา
ผักบุฟเฟ่ต์นะบ่
นั่น
ฮ้อนโพด มื้อหน้า คงสิไปกินในน้ำ
น้ำก็น้ำอุ่นเลยล่ะนี่ลูกน้ำร้อนเลยบัดนี้
อยู่สาเนาะ
โอ้เอาละแม่พอแล้วอือ
ตะกี้น่ะ คันมีผักแบบนี้นะ นั่งข้างยายเตี้ยบ่ได้ครับ
ซีด
จับปุ๊บปุ๊บ ลูกยุ่งข้างนี่หงายหมาทวนเบิดซุคน
เอายังว่าผักซีด ฟังแต่ชื่อเนี่ยเป็นหยัง
บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าเล่นนำเดะนี่ จับปุ๊บ พุ่นน่ะบ่คิดว่าผู้ยังข้างเขาอยู่
แม่
ไม่ว่าผมเว้าเป็นบ่อ๋อ
แม่เฮ็ดตามแม่เฮ็ดตามเปิงมัน
ฮะ ตามชื่อบ่
แม่น
ผักสลัดบ่
ผักสลัดมันก็ซีด ซีด
บ่ได้เว้าใส่ร้ายแม่เดะ
อืมอิ่มแล้วแม่อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
อืม
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวปุ้นขนมจีน กินซาวน้ำซาวน้ำปลาแดกก็แซ่บตำใส่บักหุ่งก็แซ่บกินแกล้มอันที่เป็นตำๆนี่แซ่บ
หายัง หายัง
หาเสียง <laughs>
ผมเผ็ด ปะฮะ
โอ้แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่กินนำบ่น้อคลิปนี้กินข้าวปุ้นนำบ่น้อกินนำได้เด้อพี่น้องเด้ออย่ากินแต่ยามบุญแล้วข้าวปุ้น <laughs> แต่กี้ได้กินแต่ยามบุญเด้
แม่น สมัยตะกี้ต้องมีบุญบ้านบุญเดือนสี่ป่ะ
แม่ แม่ บุญเดือนสี่เขาได้กินข้าวปุ้นซุมื้อนี้อยากกินก็เฮ็ดกินแล้วเนาะ
แม่น
บ่ยากขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งลูกกับแม่ขอบคุณหลายๆที่มากินนำกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณอีกเทื่อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อหายเจ็บหายจนเด้อมีหยังก็พ้อแต่แนวดีๆในชีวิตเฮาร่ำๆรวยๆสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ไสอยู่ไสก็พ้อแต่แนวดีๆโชคดีบ่สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมกินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกันเด้อ